สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้จะมาดูอาจารย์อ๋อขุดสระครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว <laughs> สระลูกนี้สูบน้ำบ่อยมากครับ เพราะว่าสูบเสร็จฝนก็ตกนะ เราเข้ามาเอาสองสามรอบเลยครับบ่อลูกนี้ เพราะว่าเจอฝนครับ เข้ามาที่ไรก็เจอฝนทุกทีเลย เราเจอดินแข็งแล้วครับ เมื่อวานนี้แอร์ไม่เย็นครับ ไดไม่ชาร์จครับ เมื่อเช้านี้ซ่อมเป็นที่เรียบร้อย เรามีสองตัวครับได พออีกลูกหนึ่งพัง ลูกหนึ่งก็ไปซ่อมนะครับ ซ่อมรอเลย มาถึงก็ จับใส่เลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เสียเวลานะครับ ยังอยู่กับงานเหมาครับ เฮ้ยยังชันเลยวะ <laughs> อย่างอื่นไม่มีปัญหาครับ ทำงานได้เรื่อยๆครับ เขียวมรกต ถือว่าเราดูแลเขาดีครับ ป๋าตุงดูแลดีครับคันนี้ อันไหนไม่ดีเปลี่ยน ก็เลยทำงานให้เราได้แบบสบายใจครับ ส่วนเรื่องอ่าการชำรุดเสียหายมันก็อยู่ที่อายุการใช้งานครับ มันนานแล้วมันก็ต้องมีซ่อมมีแก้ไขกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่มีโหลดครับ ยังสู้ครับคุณยังสู้เอ่อถ้าป่าชาติก็บอกคุณปูยังยังไหวนะ <laughs> อายุอานามนี่น่าจะปาไปประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วครับคันนี้ เรื่องความร้อนนี่ไม่มีปัญหาครับป๋าตุงเอาอยู่ครับความร้อน ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครับ เฮ้ยคันนี้อย่าใส่เยอะเหรอ <laughs> คันนี้กระบะใหญ่เอ้ยใส่น้อยกับเพื่อนหน่อย อ่ามีปัดข้างบนครับ เดี๋ยว ต่อไป อ่าทักทายครับ โอเค รู้กัน <laughs> โอเค โอเค สวยสวยสวย
ไหน
นั่นน่ะตรงนั้นปองตรงนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยเก็บ เอาดินนี่หมดก่อน
เอ๊ะล้วงตรงนี้ให้ลึกเลยเด้อ
นี่ตรงนี้แหละ
เออล้วงลึกเลย
เอาจากนี่แหละไปนู่น
ให้ลึกเลย ลึก ไว้เบิ่มไหม ไปงี้เลยนะ
เอาไว้แต่ฝั่งนู้น สามมุม
โอเค เย็นไหมเหรอ เย็นไหม
ฮะ
เอเย็นไหม ชาร์จยัง
หาแล้ว
ใส่ได้ไหมบ่
ไม้ไดเก่านั่นแหละ
มันเป็นไร
ไหน ไอ้ไดที่ซ่อมมานั่นแหละ
อ๋อไอ้ไดดำนะ มันมีสองตัวขาวกับดำอ่ะ
นั่นแหละ เอาดำอะไรมาใส่
เฮ้ยคันขาวใส่น้อยๆหน่อย
ฮะ
คันขาวใส่น้อยๆหน่อย
โอ้ยงานเหมาต้องร่วมด้วยช่วยกัน
<laughs>
หนักเกาเบาก็สู้สิ
คันนี้เอาเยอะๆเลย
นำคลิปเลย
คันขาวเนี่ยใส่น้อยๆหน่อย แรงไม่ค่อยมีแล้วคันขาวอ่ะ
มันต้องร่วมด้วยช่วยกันดี
<laughs> ดินเราเยอะครับ ดินเราพองานเหมาครับ เรามีสระสเปรย์สามลูกนะครับลูกนี้ลูกหนึ่งแล้วก็ข้างบนนะครับ แล้วก็ลูกที่อยู่ข้างในนู้นก็จะเหลือประมาณสองร้อยเที่ยว พอครับพอ พอเหลือๆเราจะเอาลูกข้างในก่อนนะครับที่สาเหตุที่เราเอาข้างในนี่คือ ทางทางนี้นี่วิ่งไม่ได้นะครับวิ่งไม่ได้เราวิ่งไปแล้วจมนะครับ เป็นทางอ่าเข้ามาในนานะ เราก็เลยขออนุญาตฝั่งนู้นว่าเราขอเก็บลูกนี้ได้ไหม ทางนู้นก็ใจดีครับ เสียอ้ายครับ อนุญาตให้ผ่านได้ก็เลยเก็บลูกนี้ให้มันเสร็จไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นลูกใน ลูกในถ้าฝนตกลงมาแรงๆนี่จะท่วมหมดเลยนะครับ น้ำจะเต็มเลย มันเต็มมันก็ลำบากในการเข้ามาเอานะครับ เราจะเก็บลูกนี้ให้ให้หมดก่อนหน้าฝนนะให้หมดก่อนฝนตก แต่ถ้าไม่หมดยังไงแล้วค่อยแก้ไขครับ ค่อยแก้ไขปีหน้า แต่ผมว่าน่าจะไม่เหลือครับ งานเหมาน่าจะหมดพอดีครับสระลูกนี้ ดินแบบนี้สบายครับถ้าฝนไม่ตกครับ เทขึ้นขึ้นดีมากนะครับดินแบบนี้เหมาะกับงานเหมาครับ เรายังวิ่งกันที่สี่คันนะครับส่วนน้องใหม่นี่เจ้าของยังลางานไม่ได้นะ กำหนดลาออกนี่จะเป็นสิ้นเดือนครับสิ้นเดือน คุยกับทางผู้ว่าจ้างนะครับออกสิ้นเดือนนะ คือเรา เสียนิดนะครับเสียนิดเขาทำถูกต้องนะครับเขาจะออกปุ๊บปั๊บมาอนาคตไม่แน่นอนนะครับ เราก็ลองลาออกให้มันถูกต้องนะครับ ทำงานอยู่ตรอครับ เป็นช่างตรอ จานอ๋อนี่จะจัดพอดีพอดีนะครับ ไม่ถือกับเยอะนะครับนี่ ถือว่ารถดำวิ่งสบายครับ ได้อาจารย์อ๋อมาร่วมงานก็ถือว่าโอเคครับ คุยกันง่ายครับคุยกันเข้าใจครับอาจารย์อ๋อ สั่งได้คุยได้ครับ การทำงานเป็นทีมนี่บางครั้งนี่เราต้อง เราต้องแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งเก่งคนเดียวนะ เก่งคนเดียวไม่ได้นะครับผมเหมือนกันนะครับ ผมจะทำงานจะรับงานนี่ผมต้องปรึกษาปาตุงด้วยนะครับว่าแค่นี้ได้ไหม แค่นี้ไหวไหม ถ้าต่างคนต่างว่าไหวก็โอเคครับแต่ถ้าบางคนค้านแล้วก็ต้องมาปรึกษากันอีกทีหนึ่งนะ ต้องมาปรึกษากันไม่ใช่ว่าผมจะรับงานคนเดียวแล้วก็ทำ ขาดทุนช่างมันไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นิสัยผมนะ ผมจะปรึกษา ปรึกษาทีมงานครับว่าราคาแค่นี้ไหวหรือเปล่า แต่ถ้าเราวิ่งราคาที่มันสูง เราก็ไม่ได้ทำครับงานเพราะว่ามีคนอื่นเขาที่พร้อมที่จะทำนะครับ ในราคาที่เขาว่ามานะครับ เขาเสนอมาเราก็ต้องตัดสินใจครับว่าไหวหรือเปล่า ต้องมาดูบ่อว่ามีบ่อใกล้ไหม ราคาขนาดนี้ไหวหรือเปล่านะครับต้องปรึกษาทีมงาน หลายๆคนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำจะรับงานโดยพละการนะครับไม่ใช่ครับ ถามว่าได้ไหมไม่ขาดทุนครับทำงาน ทำงานผมรับประกันเลยไม่มีขาดทุนนะครับแต่จะกำไรน้อยกำไรมากนะครับไม่รู้ แต่ถามว่าขาดทุนไหม ไม่ขาดมาแล้วรถมาแล้ว เฮ้ย ไม่มีขาดทุนครับแต่กำไรน้อยกำไรเยอะไม่รู้ครับ ต้อง
อ๋อกิ๊กรับรถขึ้นมาหนุ่มเต้นแล้วโต
ไม่ได้ว่าอะไร เองมาก็ถอยชนด้วย
ถอยชนตรงไหน ตามไปดูก็ถอยชนไป
ดินฝั่งนี้แห้งดีหน่อยอ๋อเนาะ แห้ง
ฮะ
ดินแห้งดีทางเนี้ย
เอ็งเนี่ยเอาดีเลย
เย้ เหมือนงานที่ผ่านมานี่ปกติเรา เราวิ่งงานเที่ยวก็จะเหลือเที่ยวละร้อยยี่ร้อย ร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามนะครับ แต่งานเหมาที่ผ่านมาเนี่ยเราเหลือเที่ยวละร้อยห้าบาท <laughs> เที่ยวละร้อยห้าบาทแต่เราวิ่งใกล้ครับวิ่งใกล้ ถามว่าเหลือไหมก็เหลือครับแต่เหลือน้อย ถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดครับไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนแต่เราเหลือน้อยครับ แต่ข้อดีของเราคือเราวิ่งลงที่เดียวแปลงเดียวครับไม่ต้องไปวิ่งหา ปกติถ้าเป็นงานเที่ยวทั่วไปได้เยอะครับได้เที่ยวละร้อยยี่ร้อยสาม แต่จะลงตรงนั้นสิบตรงนี้ห้านะครับ บางทีก็ไม่มีที่ลงก็มีครับ งานเหมากับงานเที่ยวมันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่างานเที่ยวของเรานะครับใส่ดินก็ไม่น้อยกว่างานเหมาเท่าไหร่นะครับ จะน้อยน้อยนิดนึง เราอาศัยคุณภาพอยู่แล้วครับ เราทำงานเราไม่ตัดราคาใครนะครับแต่เราจะเพิ่มปริมาณของดินเอาครับ เพื่อให้เหมาะสมกับ กับเงินนะครับกับเงินที่เขาซื้อนะครับ เรื่องราคานี่เราไม่ตัดใครนะครับ เขาลงเท่าไหร่เราก็ลงเท่านั้นนะครับ เหลืองอารามงามแท้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ